ในฐานะตำรวจราชสำนัก ซึ่งมีภารกิจอันสำคัญยิ่ง พลเอกณพล บุญทัพ รองสมุหราชองครักษ์ นับเป็นนายทหารที่ปฏิบัติหน้าที่รับใช้ชาติด้วยความกล้าหาญมาโดยตลอด จนได้รับพระราชทานเลื่อนยศในระดับสูง และด้วยความรับผิดชอบหลายด้าน บ่อยครั้งต้องพบเจอกับเหตุการณ์เสี่ยงอันตรายถึงชีวิต แต่ด้วยความเลื่อมใสศรัทธาในพระเดชพระคุณหลวงปู่วัดปากน้ำภาษีเจริญ ที่ครอบครัวเคารพนับถือมานาน ทำให้แคล้วคลาดจากเหตุการณ์ร้ายได้ ครั้งแล้วครั้งเล่า
11 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2510 ที่จังหวัดนครสวรรค์ ขณะที่ผมกำลังฝึกเป็นนักบิน เครื่องบินตรวจการ L-19 ในวันนั้นเวลาประมาณบ่ายโมง ก็เป็นวันที่เราปล่อยเดี่ยวนักบิน ก็ขณะทำการบินอยู่ในอากาศเครื่องยนต์ก็เนื่องจากเครื่องบินเป็นเครื่องบินที่เก่ามาก เครื่องยนต์ก็ดับกลางอากาศ แล้วก็ไม่สามารถแก้ไขได้ เพราะว่าก็จำเป็นต้องหาที่ร่อนลง ปรากฏว่า ขณะที่บินอยู่ที่จังหวัดนครสวรรค์เหนือพื้นที่ที่เป็นป่า มีกระทงนาอยู่เพียงกระทงเดียวซึ่งแคบมากกระทงนาในป่า ที่จะพอที่จะหาเป็นที่ลงได้ เราไม่มีเขตร่อน ผมก็ได้ตัดสินใจว่าบังคับเครื่องบินที่เครื่องยนต์ดับแล้วเนี่ยร่อนลงมาเหนือยอดไม้ เพื่อที่จะให้ยอดไม้เนี่ยชะลอความเร็วของเครื่องบิน ก็เอาฐานล้อของเครื่องบินเนี่ยไปเกี่ยวยอดไม้เพื่อที่จะให้เบรกเหนือพุ่มไม้ <coughs> ก็เป็นผลให้เครื่องบินเนี่ยก็ต้องลงคือหัวปักลงมา ในพื้นที่ที่เป็นกระทงนา ก็ปรากฏว่าเครื่องบินก็ปีกหักใบพัดหักอะไร ขณะที่อยู่เหนือพื้นดินเนี่ยเหนือยอดไม้มีความรู้สึกว่าเอามือจับที่หลวงพ่อ ซึ่งตอนนั้นแขวนหลวงพ่อวัดปากน้ำภาษีเจริญรุ่นแรกเนี่ยนะครับแล้วก็เหมือนมีคนมาเตือนบอกว่าให้ตัดสวิตช์ไฟ ตัดสวิตช์ไฟทุกอัน ก็เครื่องยนต์ก็เครื่องบินก็ลงมา ตีลังกาใบพัดหักปีกหักอะไรหมดก็ มีความรู้สึกว่า ควันเนี่ยมันขึ้นขโมงเลย โดยปกติแล้วก็เครื่องบินชนิดนี้เมื่อลงมาแล้วจะเกิดไฟไหม้ ซึ่งได้เกิดขึ้นมา3วันติดต่อก่อนหน้าที่ผมจะเกิดในลักษณะนี้ คือมีท่าน นายทหารรุ่นพี่ที่เป็นนักบินนะชื่อ ร้อย ตรีชิงชัยเกิดเทศ ก็เครื่องบินก็ตกก็เสียชีวิต ร้อยตรีบุญธรรมบุญส่งเครื่องบินก็ตกเสียชีวิต แล้วมาอีกคนหนึ่งก็ร้อยตรีสนามอุดมเดชรุ่นก่อน1ปี เครื่องบินก็ตกก็เสียชีวิตเหมือนกันหมดทั้ง3ท่านในเสียชีวิตไปก่อนหน้าผมมาเป็นเครื่องที่4ที่เครื่องยนต์ดับกลางอากาศ ก็ปรากฏว่าเมื่อถึงพื้นก็เลยเอ๊ะความรู้สึกว่า เราไม่มี บาดแผลอะไรเกิดขึ้นไม่มี คำไม่มีเจ็บที่ส่วนไหนก็เลยรีบออกจากเครื่องมา ก็ปรากฏว่าไม่ได้รับอันตราย ไม่ได้รับบาดแผลไม่ได้รับอะไรเลยก็ออกมาอยู่รีบคลานออกลงไปอยู่ในบ่อน้ำข้างๆเขาเป็นเหมือนกับท้องร่องคูน้ำเหมือนกับคูน้ำเพื่อ กะว่าถ้าเครื่องบินมันเกิดระเบิดขึ้นเพราะว่าปกติแล้วเครื่องบินเมื่อลงมาแล้ว ความร้อนเมื่อถังน้ำมันเนี่ย กระแทก ถังน้ำมันเปิดออกมาน้ำมันก็จะไปถูกความร้อนก็จะไฟก็จะลุก ก็จะคลอกแต่วันนั้นโชคดีที่ผมปลอดภัย ไม่ได้รับอันตราย นี่ก็เป็นประสบการณ์ครั้งที่1เมื่อวันที่ 11 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2510 ที่จังหวัดนครสวรรค์ ก็รอดมาด้วยพุทธานุภาพขององค์ สมเด็จพระมงคลเทพมุนีหรือหลวงพ่อวัดปากน้ำภาษีเจริญ
เป็นที่ทราบกันดีว่าเหตุการณ์เครื่องบินตกคืออุบัติเหตุร้ายแรง ซึ่งส่วนใหญ่ไม่มีใครรอดชีวิต แต่ด้วยอานุภาพของพระเดชพระคุณหลวงปู่วัดปากน้ำภาษีเจริญ จึงทำให้แคล้วคลาดจากเหตุการณ์วิกฤตได้อย่างน่าอัศจรรย์ ซึ่งทำให้พลเอกณพลบุญทัพ เกิดความเชื่อมั่นศรัทธาในพระรัตนตรัยอย่างยิ่ง และจะขอยึดมั่นเป็นที่พึ่งที่ระลึกอันสูงสุดในชีวิตตลอดไป